กลับมาพบกันอีกครั้งครับ คลิปนี้ผมอยู่ในเกม SAKUNA of Rice and Ruin นะครับ ผมจะพามาลุยกับบอสตัวนี้บอกเลยว่าโหดมันฮามากครับ แล้วก็แถมยังเป็นรู้สึกว่าจะเป็นเหมือนกับพวกเทพประจำขุนเขาด้วยนะครับ เป็นตัวนี้เลย Demon Catfish ครับ ปลาดุกยักษ์ปลาดุกปีศาจ นี่ครับ เราสู้กันในน้ำนี่แหละครับ
Well, this must be the lake.
โอ้โห ตัวนี้มันเท่จริงๆเลย สู้กับมันนะครับ เราจะใช้วิธีการสู้เหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่า
Enough with the
สู้กับมันเนี่ย มันจะไม่มีลูกกระจอกให้เราดีดใส่แล้วนะครับ เราจะต้องบวกเองแบบนี้ครับ โอ้ย ตอดไปเรื่อยๆครับตัวนี้ กับจับจังหวะหลบดีๆ เราก็น่าจะรอดนะครับ เอาดิ เอาดิ ฟันหัวฟันหาง <laughs> เอ้ย อ๋อ นี่ครับ เวทมนต์ของมันนะครับ ไอ้ลูกกลมๆนู้นจะติดตามเรา เราก็แค่หลบนะครับ เอ้ย โหย เลือดโคตรเยอะอะ ตีตั้งเลือดไม่ลดตั้งทีหนึ่งลดจิ๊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 ด จังหวะนี้มันจะลงน้ำแล้วก็ขึ้นมาฮุบเรานะครับ เอ้ย โดน นั่นไงว่าแล้วเชียว มันมึนครับ จังหวะนี้เป็นโอกาสของเราแล้วนะ จอบกระแทกเข้าไป เอ้ย โอ้โห มีเสกน้ำแข็งตกมาจากข้างบนอีก ผมนึกว่าไม่มีท่านี้นะเนี่ย ไม่เคยเจอเหมือนกันไว้ท่านี้ เอ้ย โอ้โห เอาดิ เอาดิ เฮ้ย โห น้ำแข็งนี่มันหลบยังไงวะ ปลาดุกปีศาจเอ้ย <laughs> นี่อะไรวะเนี่ย เรียกน้ำแข็งเงี้ยเหรอ เฮ้ย เกือบโดนแน่ เฮ้ย เอาดิ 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 อัดมุม เฮ้ย มันหนีอีกแล้ว เดี๋ยวขึ้นมามันจะมึนนะครับ จังหวะนั้นก็ให้เราจัดการเล่นงานมันได้เลย โดน เอ้ย หืม ชนะแล้ว เรียบร้อยนะครับ Demon Catfish โดนผมจัดการเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ย กว่าจะจัดการได้เรื่องมันเยอะพอดัวนะเนี่ย โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ